ที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้หรือไม่ เพราะไม่ใช่ว่ามีเพียงแต่โลกมีเพียงแต่มนุษย์ในโลกแล้ว พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้ต้องดูความพร้อมตรงนี้แหละ ที่เราบอกว่าทุลภาคณะสัมปติ การถึงพร้อมด้วยขณะ นั้นเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก ขณะนั้นหมายความว่าอะไร ขณะที่โลกโลกนี้สมควรที่จะมีพระพุทธเจ้า และสมควรที่ผู้ที่บำเพ็ญเพียร เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าสมบูรณ์แล้ว ได้ลงมาอุบัติ ในโลกนี้ ได้ตรัสรู้ในโลกนี้ขณะที่ท่านตรัสรู้ไปแล้วเหลือหลักธรรมคำสั่งสอนของท่านยังอยู่ นั้นก็ยังชื่อว่าขณะสัมปติ ยากนักที่เราจะเกิดมาพร้อมกับขณะเช่นนี้ เพราะว่ากว่าที่พระพุทธเจ้าจะเกิดได้องค์หนึ่งยิ่งยากกว่าการที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านก็เลยตรวจโลก ว่าโลกนั้นตรวจครั้งแรกก่อน ก็คือดูกาละดูกาลเวลา เวลานี้คนในโลกอายุอยู่ประมาณเท่าใด ถ้าคนในโลกนี้มีอายุยืนเกินกว่าแสน จะไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดมาเกิดมาตรัสรู้ เพราะคนอายุยืนเกินแสนปีไปแล้วจะประมาท หัวใจของคำสั่งสอนอยู่ตรงที่อนิจจังทุกขังอนัตตา สอนเรื่องความไม่เที่ยงเรื่องความเป็นทุกข์อยู่ในโลกเรื่องความไม่มีตัวตนที่หลงเข้าไปยึดมั่น ถ้ามนุษย์อายุมากเกินไปเขาจะประมาทไม่สนใจเรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาเพราะไม่รู้จักทุกข์ ถ้าร้อยปีลงมา จะลำบากในการสอน หลักธรรมที่ตรัสรู้แล้วมนุษย์จะเมา มนุษย์เมื่ออายุต่ำกว่าร้อย อย่างพวกเราทุกวันเนี่ย เป็นเรื่องยากมากที่จะสอนคนให้เข้าใจธรรมะ เพราะมนุษย์เมื่ออายุต่ำกว่าร้อยลงมาร้อยลงมาเนี่ยอายุต่ำเพราะ อธรรม เมื่อใดอธรรมกำเริบในจิตมนุษย์มากอายุมนุษย์จะลดลงลดลง อาธรรมสามประการ หนึ่งอธรรมราครัตตา มนุษย์ในโลกมีความกำหนัดกล้า ในกาม มากชู้หลายผัวหลายเมีย สัมเพทังโรโกคามิสติ มนุษย์ในโลกจะเสพสมกันมั่วจนไม่รู้จัก มารดาบิดารูปชายรูปสาว พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว จะเสพสมกันมั่วฆ่ากันเพราะเรื่องกาม แม่ฆ่าลูกได้ในท้อง ซึ่งสัตว์ยังไม่สามารถฆ่าลูกตนเองได้ ออกมากี่ตัวมันเลี้ยง แต่มนุษย์ฆ่าได้แม้แต่ในท้องนั้นคือความตกต่ำที่สุดเกิดมาจากผลแห่งความเมา มะทะกามังเมากาม เมากามเรียกว่า อธรรมราครตานี้ตัวหนึ่งทำให้มนุษย์ในอายุต่ำลง พวกเราทุกวันนี้กำลังดิ่งเลยดิ่ง อายุคนจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงกว่านี้ ในช่วงนี้ลำบากถ้าหากคนยังไม่มีอายุอยู่ในระดับร้อย พระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสรู้ในโลก จากร้อยมาถึงแปดสิบเจ็ดสิบนี่ยังอยู่ในประมาณ ยังอยู่ในปริมณฑลที่พอพูดกันได้บางคน เพราะนั้นทุกวันนี้มันจึงแยก ถึงลักษณะที่ กำลังยื้อแย่งกัน คนชั่วก็กำลังมีอำนาจกำลังมีอิทธิพลกำลังดื้อดูดดึงคนชั่วไปรวมตัวกัน ส่วนคุณงามความดีที่ยังพอมีอยู่ก็ถ่วงดุล จึงดูดดึงกันดีจะดูดดีไปหากัน อย่างพวกเรามากันในวันนี้ ไม่มีใครบังคับให้มา ตั้งใจกันมาถูกดูถูกดึงเข้าหากันเองโดยระบบแห่งศีลแห่งธรรม ทั้งทั้งที่ท่านทั้งหลายก็รู้ว่ามานี้จะไม่ได้สนุกนะ ฝนจะตกฟ้าจะร้องนอนกับดินกินกับทรายใต้ต้นไม้จะอยู่ลำบากมากพอสมควร มีหนำซ้ำยังรู้ว่ามาแล้วจะต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสองมานั่งเจริญสมาธิภาวนา รู้ล่วงหน้าไว้แล้วว่าวันวิสาขะสิบห้าค่ำจะถึงจะไม่ได้กินอะไร กินแต่น้ำไม่ได้บริโภคอาหารใดๆรู้ล่วงหน้ามาแล้ว แต่เราก็มากัน นั่นคือมันมาด้วยอานุภาพแห่งธรรมที่พอมีอยู่ดูดดึงกันมาเอง ยังไม่ถึงวันกำหนดนัดคือวันพรุ่งนี้ วันนี้พวกเราก็มาก่อนแล้ว สี่ร้อยกว่าแล้ว เมื่อวานได้เห็น พระคุณเจ้าเพื่อนสหธรรมิกเดินทางมาจากจังหวัดยะลา มาจากอุทัยธานีเพียงแค่นี้ก็เป็นเครื่องบอกให้แล้วว่าไกลขนาดไหน อยู่คนละมุมของประเทศไทยก็ดูดึงกันมาเอง พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลาย จะเข้า